อ่า มาทดสอบออกเสียงกันนะคะ คำนี้คำแรกออกเสียงว่า ไม่ใช่ aisle นะ เออ ไอเซเล่ก็ไม่ใช่นะจ๊ะ ออกเสียงว่า aisle aisle อืม คำต่อไป ไม่ใช่ island นะจ๊ะ เป็น island island ออกเสียงข้างหลังเป็นเลินสระเอินเออ island โอเค คำต่อไป โอ้ ออกจากไหนเนาะวันเนี้ย ชวาเรียเอ <laughs> อ่านยากเนาะ เออ จริงๆตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า choir choir นะคะ ออกเสียงสองพยางค์ choir ใช้ยอยักษ์เชื่อมนิดนึง choir choir อ่า โอเคไหม ห้ามออกพยางค์แรกพยางค์เดียวนะ เออ เดี๋ยวเขาสิว่าด่าเขานะจ๊ะ เออ choir นะ อันนี้คือวงวงร้องประสานเสียง อ่า นะคะ คำนี้ล่ะ ออกเสียงยังไง อืม หลายคนจะออกแคลมแคลมอย่างเงี้ย ไม่ใช่เด้เออ มันจะออกว่า calm calm ไม่มีตัว L ไม่มีลอลิง อ่า calm เลยคอควายสระอามอมะ calm โอเคไหม calm down alright แล้วคำเนี้ยนั่น อย่าออกผิดเป็นเด็ดขาดเด้จ้ะนะคะ ออกว่า quay quay อืม ออกเสียงไม่เหมือนตัวสะกดเลยนะคะ คำนี้แปลว่าท่าเรือนะจ๊ะ อ่ะต่อไปคำนี้ อือหือคูเออูเอ <laughs> มันแมนบอลสูมันแมนคูเออูเอเด้อเออ มันออกเสียงว่า queue queue นะคะเออ ก็คือ queue ภาษาไทยจะเรียกว่า queue แต่ภาษาอังกฤษมันจะเป็น queue นะคะ queue โอเคไหมอ่ะคำสุดท้าย คำนี้ออกเสียงอะไร เออ มันอะไรเนาะดู <laughs> ดู ดูเสร็จคำคำที่สองไอพยางค์ที่สองเอออย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เออคำนี้ออกเสียงง่ายมาก ออกเสียงว่า dough dough เออ แปลว่าอ่าแป้งนะคะ ก้อนแป้งที่เอาไว้ทำแบบพวกเค้กขนมปังนะคะ เรียกว่า dough โอเคไหมอ่ะใครผิดยอมรับมาซะดีๆ